จะมานอนนี่เหรอ
มาชมคลิปเด็กๆกลางคืนกันบ้างนะคะ
ไฟมันเป็นไรไฟอ่ะ
คลิปที่พี่ตอนแม่นุกลงช่วง 4 โมงเย็นน่ะ มันมีแจ้งเตือนว่าเนื้อหามีลิขสิทธิ์นะคะแม่นุกก็เลยลบคลิปนั้นไปแล้วก็เลยมาทำคลิปนี้ใหม่นะคะ ก็ เอาเบาะออกมาให้เด็กๆนะคะ แม่นุกก็ ขอพูดอีกครั้งนะคะกราบขอบพระคุณพี่สาวนะคะที่อยู่แดนไกลนะคะ ท่านได้ช่วย ให้นุกได้ไปพบหมอนะคะไปพบหมอมาแล้ว ต้องกราบขอบพระคุณพี่อีกครั้งนะคะแล้วก็ ท่านก็ได้ให้นุกไว้ซื้ออาหารเม็ดให้เด็กๆด้วยนะคะ ก็ขออนุโมทนาบุญกับพี่นะคะแล้วก็ขอให้พี่และครอบครัวนะคะมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ ขอให้ร่ำรวยร่ำรวยนะคะกิจการงานราบรื่นนะคะ แม่นุกเข้ามาเอาเบาะให้เด็กๆนะคะให้เด็กๆเอาเบาะใหม่มาเขาบอกว่ามันจะหนาว <laughs> แต่ก็ไม่รู้จะหนาวไหมนะคะ ไม่รู้ว่าจะหนาวหรือเปล่า วันนี้ยังร้อนอยู่เลยนะคะ กรงของ เสือน้อยก็เอาเข้ามาให้เหมือนกันค่ะ หน้าหนาวก็เดี๋ยวไปซื้อตะกร้าเนาะตะกร้าแล้วก็เอาผ้ารองให้พวกเขาได้นอน อยู่ในกรงของพวกเขานี่แหละค่ะ ถ้าฤดูหนาวเขาก็จะน่าจะชอบนอนเนาะขดตัวในเบาะเนาะ อาการของแม่นุกก็ยังกินยาแม่นุกไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรคือเขาถึงบอกว่าเนื้อหามีลิขสิทธิ์เนาะ คลิปที่ตอน 4 โมงเย็นที่แม่นุกลงอ่ะ นุกพูดอะไรผิดไปหรือเปล่าหรือว่าไปถ่ายติดอะไรก็ไม่รู้เขาก็เลยแจ้งมาแม่นุกก็เลยต้องนำคลิปนั้นออกนะคะ ก็เลยมาทำคลิปนี้ใหม่ลองดูว่า มันจะปกติไหมนะคะ ตอนแรกที่เอาเข้าไปให้พวกเขาก็จะแบบตื่นเต้นเนาะเขาก็จะพากันดมๆกลิ่นของใหม่อะไรอย่างเงี้ย แต่พอแม่นุกออกไปแล้วพวกเขานอนแบบ โอ้นอนเบียดกันดูน่ารักมากนะคะแต่ว่าแม่นุกถ้าแม่นุกเข้าไปพวกเขาจะลุกอย่างเงี้ยค่ะก็เลยไม่รบกวนเขา แม่นุกไปหาเด็กจรด้วยนะคะไปหาเด็กจรด้วย ถึงแม่นุกจะลางานวันนี้แม่นุกลางานค่ะวันนี้ลาเพราะว่าไม่สบายดูสิแม่ยังเทข้าวไม่เสร็จเลยอ่ะพากันลุมข้าวจนข้าวติดหัวดูดิ มารอแม่ทุกวันตัวนี้ แม่ก็ทางผ่านของแม่นุกอยู่แล้วนะคะ ทางผ่าน เขาก็มารอทุกวันเลยนะคะ ท้องไร่ท้องนา ให้ชมบรรยากาศค่ะ บ้านนอกบ้านนานะคะ ท่านใดที่อยู่ต่างจังหวัดแต่บ้านอยู่แถวอีสานก็ คงจะคิดถึง กลิ่นอายของฤดูเก็บเกี่ยว ฤดูหนาวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้ ขี่มอเตอร์ไซค์นะคะ ขี่มอเตอร์ไซค์จะพาไปดู
เข้าไปแล้ว
น้องเมื่อกี้นี่แหละค่ะ น้องที่กินอาหารนั่นแหละ
กินเอง
ได้พาน้องตุ๊กตาออกมาเดินเล่นผ่อนคลายด้วยนะคะ ตอนที่ช่วงเย็นๆ ไม่เย็นเท่าไหร่อะ ช่วงบ่าย พอมีแสงแดดก็เขาออกมาหาแสงแดดบ้าง แต่ว่าน้องเดินไม่แข็งแรงเท่าไหร่นะคะ ไม่รู้เป็นอะไร ทรงตัวไม่ดีเท่าไหร่ พูดไปแล้วก็สงสารเขาเหมือนกันนะคะ ไม่รู้ว่าข้างในเขาเป็นอะไร เขาถึงแบบขาหลังคือถึงอ่อนแอ แบบนี้เนาะ แต่เขาก็กินอาหารอะไรปกตินะคะ ก็ไม่มีว่าจะไม่กินนะ ตอนนี้ก็นั่งทำคลิปเสียงอยู่เกือบๆ ตอนนี้เวลาเกือบ3 ทุ่มแล้วนะคะ กินข้าวแล้วนกก็กินยาแล้วนะคะ พรุ่งนี้ต้องไปทำงานอีกนะคะ อีก ว่าวันนี้ แม่นกลาป่วยนะคะ ลาป่วย1วัน ไปพบหมอค่ะ คุณหมอก็จำได้ว่า เป็นเหมือนเดิมนั่นแหละ เป็นเหมือนครั้งที่แล้ว คุณหมอก็พูดอย่างนี้ ว่าเป็นลำไส้ใหญ่อักเสบนะคะ เห็นไหมคะตุ๊กตา ไม่รู้เป็นอะไรนะคะ เดินแล้วก็ล้มแล้วก็เซ ไม่รู้ว่าเขาเป็นอะไร ทั้งๆที่ก็เอาออกมาเล่นบ่อยมากอะค่ะ เอาออกมาเดินบ่อยมาก ในกรงของเขาที่เขาอยู่ก็ไม่ได้แคบนะคะ มันก็เดินได้อยู่ แม่นุกก็เลยโอ๊ยเฝ้าดูอยู่ว่าเขาเป็นอะไรกันแน่ ทุกๆชีวิตของแม่ ขอโทษด้วยนะคะ ทุกๆชีวิตของแม่เนี่ยอย่าเพิ่งเป็นอะไรเลยนะ อย่าเป็นอะไรเลย เพราะว่ามันไม่มีเงินค่ารักษา ไปรบกวนพ่อพ่อแม่แม่ มันก็ไม่ใช่ ถ้าจะมาป่วยก็พ่อพ่อแม่แม่ก็ไม่รู้จะหามาจากไหนมาช่วยพวกหนู อย่าเป็นอะไรกันอีกเลยนะ ให้แข็งแรง ถ้าแม่ป่วยคนเดียวก็จะแย่อยู่แล้ว <laughs> พวกหนูอย่าป่วยเลย ก็บอกลูกเนาะ เวลาเข้าไปในกรงก็พูดกับเขาแบบนี้ค่ะ อย่าเจ็บอย่าป่วยนะ ไม่มีเงินรักษานะ ไม่มีใครจะมีเงินมารักษาเราได้ตลอดนะ ก็บอก แค่แม่ป่วยคนเดียวนี่ก็จะแย่อยู่แล้ว ชาเย็น แต่ว่าแม่นุกก็ต้องกราบขอบพระคุณที่ให้กำลังใจแม่นุกนะคะ แล้วก็ช่วยชมโฆษณาให้เด็กๆนะคะ ท่านผู้มีเมตตา ท่านมีกำลังที่จะช่วยเหลือ ท่านก็ช่วยเหลือมา แม่นุกก็กราบขอบพระคุณอีกครั้งนะคะ บรรยากาศช่วงบ่ายก็มีแดดออกแบบนี้ค่ะ มีแดดออกบ้าง แต่เขาก็บอกว่าฝนยังไม่หมดนะคะ น่าจะมีฝนอีกอยู่ โอ้ ทำไมนะ ทำไมฤดูฝนมันยาวจัง ดูสองคนนี้เขาจะถูกกันมากค่ะ น้ำใสกับ น่าจะเป็นอาฟู มูมูค่ะ มูมูกับน้ำใส เขาจะถูกกันมากค่ะ เขาจะเล่นด้วยกัน <laughs> ประมาณนี้เลยค่ะ ประมาณนี้เลย เมื่อคืนฝนตกนะคะ เมื่อคืนฝนตก คนที่เขาตากข้าวอยู่ตรงศาลา โอ้โห เปียก โอ้โห น่าสงสารมากเลยค่ะ ว่าแล้วมันจะตก เพราะมันอบอ้าวเหลือเกิน ส่วนเด็กๆที่อยู่ถนนมิตรภาพนกก็มีบ้านหลังเล็กไว้ให้ วันนี้ก็ไปหาพวกเขาน้องๆก็ไม่เปียกนะคะ ไม่เปียก มันก็ไม่ได้ตกนาน แล้วก็เขาก็มีบ้านเล็กอยู่กันอยู่นะคะ เด็กๆ แม่นุกก็มาทำคลิปให้ชมอีกนะคะ เพราะว่าคลิปที่แล้วมันมีปัญหา ก็ขอให้ทุกท่านนอนหลับฝันดี สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวย ร่ำรวยตลอดไปนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ